ท่านผู้ฟังคะทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็ได้พยากรณ์ฝนสะสมสิบวันล่วงหน้านะคะมรสุมกระหน่ำยาวๆฝนตกหนักนะคะค่ะในระหว่างวันที่แปดถึงสิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ค่ะโดย มีแบบจำลองนะคะค่ะในเรื่องของฝนที่จะตกนะคะใน ภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ตอนบนก็ยังได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะซึ่งลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้ในระดับกลางชั้นบรรยากาศจากมหาสมุทรแปซิฟิกยังพัดปกคลุมเมฆมากระยะนี้ยังต้องระวังฝนตกหนัก และฝนตกสะสมและคลื่นลมแรงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะค่ะ โดยพยากรณ์ไว้ ในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มรสุมเริ่มแรงขึ้น ประกอบร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนบนและภาคอีสานฝนจะเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นและ ตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมพื้นที่ฝนที่ตกหนักจะเกิดขึ้นได้บางแห่ง ด้านรับมรสุมภาคใต้ฝั่งอันดามันและภาคตะวันออกและภาคอีสานใกล้ ร่องมรสุมนะคะต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ การกระจายของฝนยัง มีอยู่ในทั่วทุกภาค เมฆมากตลอดช่วงและคาดว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำ กำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ด้วยนะคะค่ะก็ต้องระมัดระวังเรื่อง ของการขับรถด้วยนะคะถนนจะลื่นนั่นเองแล้วก็การดูแลสุขภาพนะคะละอองฝนก็จะทำให้ป่วยเป็นไข้หวัดได้แล้วก็ยุงจะเยอะมากในช่วงหน้าฝนนะคะ เพราะว่าบางทีฝนหยุดตกแล้วก็กลับมาตกใหม่นะคะก็ทำให้มีน้ำขังนะคะค่ะเพราะฉะนั้นยุงจะเยอะมากก็ต้องระวังกันด้วยนะคะค่ะ พยายามอย่าให้ยุงกัดนะคะค่ะก็ฝากดูแลเรื่องของ สุขภาพกันด้วยนะคะท่านผู้ฟังค่ะ